สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC
สวัสดีก่อนลูกสวัสดีครับ
สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับ เมื่อย
งานแรกแหกหมานของปี
ครับผม โอ้ยเล่นน้ำเล่นตมอีกแล้ว
พี่น้องเบิ่ง ขี้ตม เขาล่มพร้อม <laughs> งานแรกแหกหมานนะคะแหกหมานนี่ดี
โอ้เราก็ปิด
เออพี่น้องพี่น้อง
ยังไง
ก็แค่เนี้ย วันนี้เราไม่ น้อง
อะไรเหรอคะน้องไมกี้
เอาละพี่น้อง
งานแรกแหกหมานพี่น้อง
ขาดแท้ เออ อันนึงแบบแข็งไหมเนี่ย
ใส่ลูกว่าแม่
แม่พี่น้องว่าแม่อันนึงแบบแข็ง หัก
แล้วตอนนี้ลาตีหมดนี่ พ่อใหญ่สี
จักแล้วผู้นี้มันเรื่องเราเกี่ยวกันบ่
เอา
โอ้ยไม่อยากได้นี่ล่ะนี่
แบบมันเกิด
เดี๋ยวเขาล่มเบิ้ลกัน พ่อ เอิ้นพ่อเพิ่น
ไปขี่น้ำพอ
พี่น้อง
ใบมอนใบมอนเพราะอย่าไปขี่น้ำพอมัน
ผมฝันเป็นยังไงเนาะ
ที่เป็นก่อน
เนี่ยลงตามกฎ
ที่มาไปน้ำเขาบ่
ไหนนะ
พี่น้องมึง
เราเล่นพวดนี่มันเราเล่นพวดเราเล่นงึกงักงึกงักงึกงักพวดนะบ่เสมอแล้ว นี่ว่าขี้ตมเลยอยู่หั่น โอ้ท่ายังบ่ท่าเพิ่นท่าเบิ่งได้ยัง
เนาะเดี๋ยว
ท่าเบิ่งได้บ่ เพื่อดิ้นกันเดี๋ยวรอ ตัวไงสายดิ้น เออเจ้าเจ้า เป็นไงเนาะเป็นไง ยัง เร็วเร็วเร็ว อ๋อเสียงดังมากเลยนะคะเสียงดังมากเลย มากี้เลย มากี้
ลูกบอกค่ะเดี๋ยวลูก สวัสดีค่ะสวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล
คือบังกันแต่ว่าเป็นไง เจ้าไอ้
เด็กๆมากหลาย
นี่หนูเล่นอะไรเมื่อกี้หนูเล่นอะไรเล่นอะไร ไม่เล่นอะไรเมื่อกี้ดูหน่อย เล่นยังไงนะ ทำอย่างเงี้ย
ไม่ได้พ่อจับไว้
พ่อจับไม่ได้พ่อจับกล้องอยู่
มนุษย์ พ่อจับข้างนี้เดี๋ยวผม
พ่อจับกล้อง นะโอ้ขาดแล้ว
ขาดไปหนึ่ง
นี่นะพี่น้องเอ้ย
เป่ง เป่ง
บานเดือนนี้ก็คือสิมีแต่คลิป <laughs> เจ้าเข่าแล้วส่งให้พี่น้องเบิ่ง จะเบิ่งเบื่อกันเด้อครับผม
เมียบ่ไปเด้อ
อีหยังก็
เมียบ่ไป
อ๋อพี่วางสันวะ
ฮ้อนแดด
พี่วางสันแดดยังแดดอยู่ใต้ฟ้า
ฮ้อนแดดเนาะ
อ๋อครีมก็มีอยู่ท่าไปที่ไหนครีมคนละ30,000ท่าแล้วยังไงก็บ่ดำมันเชื่อว่าเอาอยู่บ่เชื่อให้
สีดำ
ครีมคนละ30,000ท่าแล้วยังไงก็บ่ดำตากแดดเลย
แล้วยังก็อยากให้เมียไปนำ
เอาไปแล้วกินให้กินเนาะไปต้มไปเล่นให้กินนะ ต้มไปเล่นสุขภาพ
อยากกินหอดเมียบ่
ฮะ
อยากกินหอดเมียบ่
หมอ
แต่ทำมาไป
ไปละ <laughs> แต่ยังเมาอยู่คนนี้ เกี่ยวยิงหน่อยอ๋อนี่นะครับผม งานแรกของปีเนาะ
งานแรกแหกหมาน
ก็นี่นะพี่น้องครับก็เดี๋ยวผมนี่ผมเท่ง
คาดว่าน่าจะได้แต่นี่เรามัน อันนั้นเอาไว้เกี่ยวมืออื่น
พอมันเขาลมมันเขาลมนะ
เพราะว่าเฮ้ยแกไปขายเนี่ยไม่ต้องเกี่ยวทั้งเวียน
แมนแมนแมน นี่ก็จะนี่ก็จะคำแล้วนี่ก็ได้นั่น
เออ
ไอ้นี่เป็นนี่ก็จะคำแล้ว
จักไห้เฮือขึ้นไปหัน
ฮะ
จักไห้ขึ้นไป
หวยไรไฮอยู่เรื่องของเรา
บ่
สามไฮบอกว่า ข้าว15หมดเลยเนาะพี่น้องมันได้เกี่ยวเร็วข้าว 15ฮะ
มันบ่น้องอยู่หันบ่ น้องบ่อยู่หัน
เออน้องนี่หัน
ก็เห็นมาไหนนั่น
โอ้ยเห็นแล้วเนาะ ข่อยกินน้องมาบอกข่อยกินน้องมาที่แรกแล้วน้องน่ะ ห่อนแมงเนี่ยที่ลงน้ำตามมาเนี่ยไว้ดิ
เป็นบ้า
เป็นไดนอเดินแรงโหดวะ
มันเป็นอย่างก็เป็นเงินงานของงาน
เอาแล้ว ครับเทแรกปีแรกธรรมดาละคอยงานอยู่บ่ครับ บรรยากาศช่วงเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเนาะช่วงเกี่ยวข้าวนะครับก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็จะผิดวิถีของชาวนาไปหน่อยก็คือมีน้ำนะครับ ฝนหลาคู่ปีเนาะไม่รู้เฮ้ย ฝนหลามา2 ปีแหละปีนี้ปีสองนี่เล่นน้ำมานี่รถเกี่ยวโอ้ยตาย มาหนาดอก
ไม่เหมือนมันรูดเลย
ฮะ <laughs> โอ้เราไข่เรามาใส่ตัวนั้น
เราเอารถมาแล้ว
หนังติดติดติดห้องบอกให้ล่ะ
บ่ดีปะนะรถ
หึ
คนขับบ่ได้ยินหรอ
บ่เสียงมันได้ยินอยู่เด้ เสียงมันได้ยินอยู่ที่แห้งมันคือเศร้าได้ยินอยู่อ๋อ แห้งมัน เราเก็บมุมผลก่อนเลย พี่ไก่เกี่ยวดีเลยหาดง่ายตรงนี้มาหล่มนะพี่ไก่เกี่ยวดีเลยมาหล่ม
มันบ่ล่ม
หล่มไปแถวนี้ บ้านนี้มองผลแลเลยแลเงาเลย มาหล่มนะ
มันมีน้ำเด้
เออ พี่ไก่กับพี่น้ำตอนบ่ไหลปะนี่
นั่นก็ดีวะ เบิ่งดีหลาย
สวัสดีครับยางลูก
สวัสดีครับก่อนย่าผ้าเมื่อได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ไปแล้วไป
เขินเขินน้อยมองอยู่ เขิน
บรรยากาศนะพี่น้องนะโอ้ยมากี้หนูทำไมไม่ไปเรียนวันนี้
หนูเป็นไข้
เป็นไข่คือที่มาเล่นอยู่จังซี่ คือบอนอนอยู่เฮียนเป็นไข่
ก็หนูใกล้จะหายแล้วเหลือแต่เป็นหวัด
อ๋อหนูเลยรู้กลัวที่เพื่อนมาลูก หนูก็ไม่ได้หนังสือแล้วตอนนี้
คุณครูไม่ให้ไปค่ะ
คุณครูงดให้ไปโรงเรียนนะถ้าเป็นหวัดเนาะย่านโควิดนะพี่น้องเนาะ
พ่อไอ้บุญปะ
มาลงมา
มอนไปใส่ลูก เกี้
มาแล้ว
พุ่งขึ้นยังไงเนี่ย สิได้รถพุ่งวันนี้ล่ะพี่น้องไม่ขึ้นรถเกี่ยวของกับสิบว่าหยอกหยอกหยอกลงจังหน่อย
หยองลงหิวก็ไม่กินนี่บักไล่บัดหน้านั่นหน้านี่ก็กินบักไล่
กินหลายกว่าหยอกลง นี่นะคะ บรรยากาศพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้เกี่ยวข้าวโดนแล้วก็สิคิดฮอดบรรยากาศนี้เนาะสมัยตะกี้เนาะเห็นผู้เฒ่าเขาจะแบบว่าไปเกี่ยวข้าวแบบว่าหน้าว่านจังซี่แหม
หน้ายังก็
หน้าว่านแหม
อหย่างหน้าวัน
ผู้สาวผู้บ่าวไปเกี่ยวข้าวใส่กันหลายๆแหม
หน้าวัน บ่เคยกินดอก
เขาก็หน้าว่านแหมว่านไปหลายๆผู้สาวผู้บ่าวไปเกี่ยวข้าวใส่กัน
หน้าเราก็ว่าได้เราไปเกี่ยวเขาหน้าเรา
เอา ไม่เขาเอิ้นหน้าว่านเนาะ
ว่านใส่ซับภาษาไทยอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ
เราไปเกี่ยวเขาหน้าเรา
บ้านข่อยเอิ้นหน้าว่านเด้ หน้าว่าน เนาะคิดพ้อสมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะแบบว่า เอิ้นผู้เฒ่าไปเกี่ยวโอ้ผู้สาวผู้บ่าวไปหลายๆนะแซวๆม่วนเด้มันบ่เมื่อยเด้แต่ข่อยบ่ได้ไปนำหมู่จักเทื่อ
ยังต้องก็ดีเลยวะ
ข่อยแอ่วไปแม่ข่อยบ่ให้ไป โอ๊ยนอนพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว เอิ้นพ่อแล้วเร็ว พ่อมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ขออภัยในความเสียงดังด้วยนะคะขออภัยในความเสียงดังด้วยพี่น้องเพราะว่าเสียงรถเจ้าของมันดังแย่งอีหลี ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูแบบว่า เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็สิเป็นไทยแต่คลิปแบบว่าเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อมื้อนี้พามาเบิ่งวิถีชีวิตแบบว่าของรถเกี่ยวข้าวแบบว่า เกี่ยวเด้อแต่ว่าใช้รถเกี่ยวนะคะ เสียงดังมาก หน้าแรกแหกหมานของโอ๊ดเยานะคะหน้าแรกแหกหมานเขาสามเขยด้วยพี่น้อง ก็ไลฟ์จริงไง
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วผมกด subscribe ช่องโอ๊ดเยา Channel ด้วยแล้วก็เพจใหม่ของเรานะครับผมเพจโอ๊ดเยา Family พี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ใส่รถเกี่ยวให้ดูแหละไปก่อนสวัสดีครับ
เขาบ่คือพี่ไก่หรอก